ตกเป็นจำเลย ในคดีฐานฆ่าคนตาย และพยายามฆ่าคนตาย คือศพที่เสียชีวิต และมีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ระบุว่าความตายเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐ ปฏิบัติตามคำสั่งของสอช.โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น ทั้งนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ จะต้องถูกดำเนินคดีฐานฆ่าคนตาย ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บ ยังไม่ถึงแก่ชีวิต นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพ ก็ถูกดำเนินคดีฐานพยายามฆ่า เพราะฉะนั้น บนเวที การชุมนุมของนปช.ในวันนี้ เราจะมุ่งเน้นไปเหตุการณ์เมื่อ4 ปีที่แล้ว โดยจะมีการ ไว้อาลัยวีรชน มีการใช้ วีดิทัศน์ ยุทธการยิงนกในกรงที่ท่านอาจารย์ธิดาได้ผลิตเอาไว้ เพื่อจะเป็นเครื่องตอกย้ำว่า ความตายของพี่น้องคนเสื้อแดง เมื่อ4 ปีที่แล้วจากการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น เราไม่อาจที่จะลืมได้ และพวกผมเองก็จะเน้นย้ำ ว่านายสุเทพเทือกสุบรรณ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้กระทำการอะไรบ้าง